อยากดื่มกาแฟแต่ว่ากลัวอ้วนฟังทางนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะพี่มีกาแฟดีๆ ที่ดื่มแล้วไม่อ้วน ดื่มแล้วหุ่นผอมเพรียวสวยไม่โทรมมาฝากกันค่ะ กับตัวนี้เลยค่ะ กาแฟชอตติเล่ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาเป็นกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้านะคะจาก 5 ประเทศ mix รวมกันเลยค่ะ แถมยังมีอินูลิน 40% อีกด้วยนะคะ มีกากใยค่ะ ช่วยให้เราอิ่มได้นานขึ้นนั่นเองนะคะ ลดไขมันในเลือด คนที่เป็นโรคเบาหวานความดันหัวใจสามารถดื่มได้ค่ะ ช่วยเสริมสร้างกระดูกอีกด้วยนะคะ ช่วยทำให้ระบบขับถ่ายของเราดีขึ้นค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ยังช่วยบำรุงผิวพรรณของเราให้สดใสเปล่งปลั่งอีกด้วยค่ะ นอกจากเขาจะมีอินูลินแล้วนะคะ เขายังมีส่วนผสมของครีมเทียมเกรด A ค่ะ ที่ทำจากถั่วเหลืองทำให้เราอิ่มนานไขมันต่ำค่ะ มีคอลลาเจนเปปไทด์ 5% พร้อมแบบไม่โทรมมี L-Carnitine ชาเขียว ช่วยเผาผลาญไขมันช่วยคลายเครียดนะคะ และมีซูคราโรสค่ะ สารให้ความหวาน ซึ่งน้อยมากเลยทำให้เราไม่อ้วนค่ะ ดื่มตอนเช้าช่วยควบคุมความหิวได้ทั้งวัน กากใยจะพองตัวระหว่างวันควรดื่มน้ำให้มากๆ ป้องกันการท้องผูกนะคะ หอมอร่อยแล้วก็กลมกล่อมนะคะ แถมยังช่วยให้เราเนี่ยมีรูปร่างที่ดีสุขภาพที่ดีได้แบบนี้สายกาแฟห้ามพลาดเลยค่ะหนึ่งกล่องของเขานะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 10 ซองค่ะ ราคา 250 บาทนะคะ